สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนในที่นี้ แล้วก็ที่ดูไลฟ์อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ ก็ต้องก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ขอบพระคุณท่านหัวหน้าพรรคนะคะ ที่ไว้วางใจแต่งตั้งให้ดิฉันมาเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากค่ะ แล้วก็ต้องขอบพระคุณ เอ่อ speaker นะคะ ทุกทั้งสี่ท่านที่ขึ้นมาพูดเมื่อกี้ ทำให้พวกเราทุกคนได้ย้อนรอยกลับไปดูประวัติศาสตร์ บ้านหลังใหญ่ของเราหลังนี้ว่าเป็นมายังไง ครอบครัวของเราเป็นมายังไงนะคะ หลายๆช็อตที่นั่งฟังรู้สึกเลยว่าพอทาง speaker ลงไปแอบพูดว่าน้ำตาจะไหล เพราะในหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพูดเลยว่าจำได้ค่ะ แต่ในตอนนั้นเนี่ยตัวดิฉันเองได้เป็นเพียงแค่ผู้เฝ้ามองค่ะ ยังไม่ได้มีส่วนร่วมทางการเมืองใดๆในสมัยนั้น เพราะว่าตอนอายุตอนที่พรรคไทยรักไทยขึ้นก่อตั้งขึ้น คุณพ่อก็ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยตอนที่ดิฉันอายุเพียง สิบสอง ขวบค่ะ แล้วพอคุณพ่อโดนรัฐประหาร ตอนนั้นก็เรียนอยู่มหาวิทยาลัยปีสอง อายุได้ประมาณ ยี่สิบ พอมาถึงรัฐบาลของคุณอายิ่งลักษณ์ที่โดนรัฐประหารเช่นเดียวกัน ตอนนั้นก็อยู่ในช่วงที่เป็นวัยทำงานแล้วค่ะ อายุประมาณ ยี่สิบแปด พูดเลยว่าขณะตอนนั้นที่ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรกับพรรคการเมือง หรือว่าทำงานกับรัฐบาลเลย ก็สามารถสัมผัสได้จริงๆค่ะ ว่าเส้นทางการเมืองเป็นเส้นทางที่ไม่ง่ายเลย อุปสรรคมากมายเต็มไปหมด แม้ตอนนั้นที่ไม่ได้เข้ามาในพรรคการเมืองก็ได้รับผลกระทบเยอะและเป็นผลกระทบโดยตรงเช่นเดียวกันค่ะ ในระหว่างที่ดิฉันเติบโตจากเด็กน้อยอายุ สิบสอง จนมาถึงวันนี้ วันที่เป็นผู้ใหญ่ วันที่เป็น เอ่อ คุณแม่ของคนแล้วเนี่ย บ้านหลังนี้ บ้านเพื่อไทยของเราก็ได้เติบโต แล้วก็เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆ ฝ่าฟันอุปสรรคมามากมาย อย่างที่ทุกคนคงได้รับฟังกันแล้วเมื่อกี้นี้ ระหว่างทางก็มีคนตกหล่นหายไปบ้าง ไปเจอบ้านที่เขารู้สึกว่าปลอดภัยกว่า บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าทนบาดแผลความเจ็บปวดไม่ไหว ก็หายไปบ้าง แต่ยังมีอีกหลายคนมากๆค่ะ ที่ยังอยู่ร่วมกันในวันนี้ ยังพร้อมที่จะต่อสู้ไปด้วยกันกับเรา ดิฉันขอขอบพระคุณทุกคน ประชาชน พี่น้องทุกคนที่ยังอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขเป็นครอบครัวเดียวกัน จากตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ การสนับสนุนของทุกท่านทำให้พรรคเพื่อไทยของเรามีวันนี้ค่ะ ตลอด ยี่สิบสาม ปีบนเส้นทางการเมืองของ พรรคเพื่อไทย ประสบการณ์ถือว่าเป็นต้นทุนสำคัญที่สุดที่เรามี และดิฉันขอพูดอย่างภาคภูมิใจเลยค่ะ ว่าเรามีมากกว่าพรรคอื่นๆมากจริงๆ เราเป็นรัฐบาลที่ผลิต ผลิตนโยบายและทำให้มันประสบความสำเร็จได้ เราเป็นรัฐบาลแรกที่จัดตั้ง รัฐบาลโดยพรรคการเมืองเดียว และอยู่จนจบวาระ มากไปกว่านั้น หลังจากที่จบวาระเทอมที่สอง เรายังได้รับคะแนนเสียงเลือกตั้งอย่างถล่มทำลาย จนเป็นประวัติศาสตร์การเมืองของประเทศไทยค่ะ และไม่ว่าเราจะทำเรื่องประสบความสำเร็จมากมายแค่ไหน แน่นอนค่ะ เราก็เป็นพรรคการเมืองหนึ่งที่ทำข้อผิดพลาดมาบ้าง แต่ข้อผิดพลาดเหล่านั้นไม่ว่าจะดีหรือจะร้าย ก็เป็นประสบการณ์ให้เรา พรรคของเราได้เรียนรู้ ปรับปรุงเพื่อที่จะทำให้ ปัจจุบันและอนาคตของเราได้ดีกว่าอดีตที่ผ่านมา จากประสบการณ์ของเอ่อการเป็นรัฐบาลในพรรคไทยรักไทยจนมาถึงพรรคพลังประชาชนและพรรคเพื่อไทยตลอดจนสสทุกท่านและคนที่ทำงานเบื้องหลังทำให้ดิฉันได้รู้สึกจริงๆค่ะว่าถึงเวลาแล้วที่พรรคเพื่อไทยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง เราจะต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อปรับตัวให้ทันกับความต้องการของพี่น้องประชาชนที่เปลี่ยนแปลงไปเหมือนที่รัฐบาลของครอบครัวเราเนี่ยเคยทำไว้ในอดีตในแต่ละยุคที่ทุกคนก็ต้องปรับตัวตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป เราจะต้องทำให้พรรคเพื่อไทย เป็นพรรคเพื่อเพื่อไทยเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม ดี เอ็น เอ แบบเดิมของเราก็ยังเก็บไว้ค่ะแต่เราแค่จะต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบัน และที่สำคัญนะคะ เราจะไม่มีทางลืมประชาชนรากหญ้าของเรา ที่สนับสนุนเรามาตั้งแต่วันแรกของไทยรักไทยจนถึงทุกวันนี้เรายังตระหนักถึงความทุกข์ ความเดือดร้อนและความต้องการของพวกเขาอยู่เสมอค่ะ ฤดูกาลใหม่ของต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้มาถึงแล้ว เราจะต้อง อยู่อย่างแข็งแกร่ง และอยู่รอดเพื่อเราจะได้เป็นความหวัง อันเดียวของพี่น้องประชาชนอีกครั้งค่ะ ภายใต้การเปลี่ยนแปลงที่ดิฉันกล่าวมานี้เรามีเป้าหมายค่ะที่จะกำหนดสองเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกคือเป้าหมายที่จะกำหนดให้ สร้างการมีส่วนร่วม ในการทำงาน ของคนในยุคทุกเจเนอเรชันเพราะว่าการทำงานของคนในแต่เจเนอเรชันนั้น มีความยากอย่างที่ดิฉันเคยได้กล่าวไปใน การประชุมพรรคครั้งที่แล้วว่าแต่ในแต่ละเจเนอเรชันมีความคิดและมุมมองของภาพที่แตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นการที่จะหาจุดตรงกลางเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ให้คนที่มีความคิดที่ต่างกันทำงานด้วยกันได้มันจะเป็นการนำไปสู่การตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนที่มีความต้องการต้องการที่แตกต่างกันออกไปด้วยค่ะ การศึกษานโยบายผ้าอนามัยฟรีทั่วหน้า ล่าสุดที่พรรคเพื่อไทยทำ ถือเป็นตัวอย่างของความสำเร็จอย่างหนึ่งนะคะที่ คนในเจเนอเรชันที่เรามีประสบการณ์ในการเป็นรัฐบาลจริง และคนในยุคใหม่ที่มีความถนัดแล้วก็มีความสามารถด้านที่แตกต่างกันออกไปได้ทำงานร่วมกันค่ะมันคือการที่เราได้ใช้จุดแข็งของเรา และพัฒนาจุดอ่อนของเราไปพร้อมๆกันภายใต้นโยบายเดียวกัน และเราก็พิสูจน์ให้เห็นมาแล้วค่ะว่าตอนที่เราเป็นรัฐบาลเราสามารถคิด และทำสิ่งที่เราพูดได้จริงตามที่เราสื่อสารกับประชาชนทุกครั้งค่ะ นอกจากนี้ นโยบายนี้ยังเพิ่มมิติใหม่ให้พรรคของเราเรายังคง ดี เอ็น เอ เดิมไว้ค่ะว่าเราจะเน้นเรื่องปากท้องแล้วก็เน้นเรื่องความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วเราก็เพิ่มมิติใหม่ทางด้านอัตลักษณ์นั่นก็คือการรักษาความเสมอภาคทางเพศ และการลดรายจ่าย ของพี่น้องประชาชนเมื่อสองอย่างนี้รวบรวมเข้าด้วยกันเราก็ถือว่าเราได้สามารถนำคน ที่มีวิสัยทัศน์ที่แตกต่างกันเกิดในเจเนอเรชันที่แตกต่างกันได้ทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อตอบสนองประชาชนในทุกๆอายุค่ะ นี่ก็คือเป็นแค่เพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นของโครงการที่เป็นโมเดลของการมีส่วนร่วม เรายังมีนโยบายที่น่าสนใจอื่นอีกมากมายรอเพียงแค่เวลาอันเหมาะสมแล้วเราก็จะเปิดเผยนโยบายให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบค่ะ เป้าหมายที่สองของเรา อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก เราจะต้องจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ ระบอบเผด็จการต้องหมดไปค่ะ พูดตอนนี้นะคะอาจจะฟังดูเป็นเรื่องที่ไกลตัวแต่มันไม่ไกลเกินไปแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราจะต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้ เมื่อถึงเวลาของเราเราจะต้องพร้อม พรรคเพื่อไทยของเราจะต้องจัดตั้งรัฐบาลให้ได้และเป็นแกนนำเพื่อที่เรามีนโยบายต่างๆต้องผลักดันให้ประเทศชาติของเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้นโยบายจะดีแค่ไหนก็ตามเราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยค่ะ และขอแง้มนะคะว่านโยบายของเราจะเป็นการเติมเงินในกระเป๋าให้พี่น้องชาวไทย แบบมีเกียรติ แบบมีความภาคภูมิใจ ให้พี่น้องรู้สึกว่าการที่ไปเกิดเป็นคนไทย นั้นเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจจริงๆค่ะ อำนาจรัฐเท่านั้นค่ะ ที่จะเป็นทางออกของพวกเราทุกคนในเวลานี้ เพราะฉะนั้นเราต้องร่วมมือกัน การที่จะบรรลุเป้าหมายได้ เราต้องอาศัย การสนับสนุนทุกอย่างจากพี่น้อง ที่สนับสนุนเรามาตั้งแต่พรรคเพื่อไทยจนถึงทุกวันนี้ ทั้งการสนับสนุนความคิดเห็นและแรงผลักดันต่างๆ จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายเดียวกันค่ะ ดังนั้น พรรคเพื่อไทยอยากให้พี่น้องทุกคนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น เราจึงเป็นที่มาของโปรเจกต์ครอบครัวเพื่อไทยในวันนี้ค่ะ ในสมัยไทยรักไทย สมัยก่อนเนี่ย รายชื่อของสมาชิกพรรคเรามีมากไปถึง สิบสี่ ล้านชื่อด้วยกัน ซึ่งเยอะมากนะคะ ตอนนี้ยังยังคิดว่าไม่น่าจะมีใครทำลายสถิตินั้นเลยค่ะ การเป็นส่วนร่วมกับเรา พรรคไทยรักไทย เมื่อเราถูกยุบพรรคลง รายชื่อ สิบสี่ ล้านนั้นก็ได้ถูกยุบไปด้วยค่ะ แล้ว หลังจากนั้น เมื่อมีการปฏิวัติรัฐประหาร ก็มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมา ทำให้การมีส่วนร่วมของประชาชนกับของพรรคการเมืองห่างจากกันไปอีก โดยตั้งเงื่อนไขของเรื่องค่าใช้จ่ายเข้ามาเกี่ยวข้อง แทนที่จะทำให้ประชาชนกับพรรคการเมืองได้มีโอกาสสื่อสารกัน ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน กลับทำให้เป็นเรื่องยาก แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะวันนี้พรรคเพื่อไทยได้สร้างกิจกรรมครอบครัวเพื่อไทยบ้านหลังใหญ่หัวใจเดิม เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมให้กับประชาชนนะคะ โดยไม่มีการผูกมัดใดๆ และก็ไม่มีเงื่อนไขทางกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ การสมัครเป็นครอบครัวเพื่อไทย เป็นการสมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ทุกคนสามารถเข้ามาร่วมสมัครกันได้เลย เราอยากให้ทุกคนมาสมัครกันเยอะๆ เพื่อที่เราจะบรรลุเป้าหมายชนะการเลือกตั้งแลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทยค่ะ เราอยากที่จะมีรัฐบาลที่ขจัดความฝืดเคืองทางเศรษฐกิจ ขจัดความสิ้นหวังมองไม่เห็นอนาคต เรามาร่วมเป็นพรรคเป็นครอบครัวเพื่อไทยด้วยกันนะคะ วันนี้ที่ผ่านมาเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมามาก เราต้องการจะสู้ศึกเลือกตั้งอีกครั้งเมื่อถึงเวลา และ สิบสี่ ล้านเสียงของไทยรักไทยสมัยก่อน มันจะเกิดขึ้นอีกครั้งเพื่อกับเพื่อไทยในวันนี้ค่ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจจะสนับสนุนพรรคเพื่อไทยนะคะ อยากเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเพื่อไทย ท่านสามารถ แอดไลน์ Official เพื่อไทยปาร์ตี้นะคะ ลองลองกดเข้าไปได้เลย คือเป็นการแอดไลน์เอ่อ Official แล้วเราสามารถกดเข้าไปสมัครเป็นครอบครัวเพื่อไทยจากทางไลน์ได้เลยนะคะ บ้านหลังใหญ่หลังนี้จะขอต้อนรับทุกท่านด้วยหัวใจดวงเดิม ไม่ว่าท่านจะอยู่กับเรามานานแล้ว หรือเพิ่งเข้ามาอยู่ก็ตาม เราจะอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว จะสู้ต่อไปด้วยกันอย่างเข้มแข็ง เราจะไม่ทิ้งกันค่ะ ขอบคุณค่ะ